หมอกี้พาทัวร์งาน European ISHRS Workshop ปี 2024 จัดโดย Italian Society of Hair Science and Restoration ที่ประเทศ Italy โดยสมาคมแพทย์ปลูกผมนานาชาตินะคะ จัดร่วมกันกับสมาคมแพทย์ปลูกผมที่ Italy แล้ววันนี้นะคะ หมอได้เข้าไปฟังบรรยายทางวิชาการเกี่ยวกับเทคนิคการปลูกผมใหม่ๆ และได้ไปพบปะกับคุณหมอหลาย ๆ ท่าน ทั้งคุณหมอจากประเทศไทย และอีกจากหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก นี่จะเป็นบรรยากาศในงานการอบรมครั้งนี้นะคะ หมอได้ฟังเลคเชอร์ นอกเหนือจากเลคเชอร์แล้วก็ได้อัปเดตเทคนิคการปลูกผมที่ปลอดภัยเหมาะสม และสามารถใช้ได้กับคนไข้ทุกคน และปัญหาผมทุกรูปแบบค่ะ หลังจากที่ได้ฟังบรรยายเสร็จหมอก็กำลังเตรียมตัวเข้าดูวิธีการปลูกผมแบบ European Standard จากเคสจริง ขั้นตอนการปลูกเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่การออกแบบทรงผม แนวไรผมที่เหมาะกับใบหน้าและปัญหาของคนไข้ วิธีการเจาะผมดึงเอาตัว graft ออกจากบริเวณด้านหลังตรงท้ายทอย ตรงนี้จะเป็นกระบวนการที่สำคัญในการเก็บ graft ผมของคนไข้ ต้องเลือกต้นผมที่มีความแข็งแรง และใช้วิธีเจาะ โดยใช้หัวเจาะที่เล็กที่สุด ค่อยๆดึงออกมาทีละ graft ทีละ graft และต้องระวังไม่ให้เกิดการบาดเจ็บทั้งกับตัวรากผม แล้วก็ผิวหนังของคนไข้ หลังจากที่เราเก็บตัว graft มาได้แล้ว เราก็จำเป็นจะต้องไปแยกตัว graft ตามจำนวนเส้นผม จะได้ทราบว่าจำเป็นจะต้องวางแผนการปลูกอย่างไร ต้องปลูกตรงไหน และการปลูกนั้นจำเป็นจะต้องใช้ความละเอียด ปลูกทีละ graft ทีละ graft ปลูกทีละต้น ทีละต้น หยอดลงไปทีละต้น เพื่อทำให้ graft ผมเรียงตัวสวยและดูเป็นธรรมชาติ เหมาะกับคนไข้มากที่สุด และทั้งหมดนี้ก็เป็นบรรยากาศในงาน European ISHRS Workshop ปี 2024 ที่ประเทศ Italy ต่อไปหมอกี้จะพาไปทัวร์ที่ไหนอีกบ้าง อย่าลืมกดติดตามหมอไว้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ